บรรยากาศสวยๆเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็สวย เสียงนก เอาบรรยากาศมาฝากเด้อเพื่อนๆ นกตัวน้อยๆนะ น้อยอีหลี แนมก็บ่สิบ่เห็น แต่เสียงแหลมแหลม น้อยนิดเดียวเท่านิ้วโป้มือ น้อยๆนะ แต่เสียงใหญ่ เสียงแหลม ดูบรรยากาศเด้อเพื่อนๆ โอ้ย นกก็ได้ พุ้น มาอยู่เสาไฟ เนาะ บิน บินไปแล้วก็บินมาพุ้นนะ โอ้ เป็นฝูงเลย พากันไปไสเนาะ เอ้ย พุ้น บินให้ว่อนอยู่ อากาศดีเด้ยามมื้อเช้า ต้องดี อากาศดีสดชื่นคือเฮานั่นแหล้วเนาะ เพื่อน งอยอยู่เสาไฟ ไอ้สายไฟ ต้องมุงอยู่